สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหวพื้นฐานของคีตะมวยไทยแล้วก็ทักษะพื้นฐานนะครับของคีตะมวยไทยนะครับ โดย สัปดาห์หน้านะครับเราจะใช้สอบนะครับ เป็น 20 คะแนนนะ โดยกำหนดให้ทั้งหมด 4 ห้อง แต่ จะใช้ท่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ครับ โดยวิธีนะครับ คือเราจะต้องนำนะครับ พวกท่าจุดลุก จุดถอยสืบหน้าสืบหลังสืบซ้ายสืบขวา แล้วก็การย่อการยืนนะครับ มาใส่ให้ครบเหมือนเดิมนะ แต่ทักษะการใช้อาวุธนะครับ เช่นหมัด เท้า เข่า ศอก ครูจะให้พวกเรานะครับเลือกมานะ อย่างน้อย 1 ทักษะ หรือจะเป็น 2 ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ สมมุติบางคนถนัดหมัด ไม่ถนัดเข่าอาจจะใส่หมัด 2 ท่า ใส่เข่า 1 ท่าก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับ ก็เดี๋ยว ครูนะครับจะสาธิตนะครับ วิธีการปฏิบัติให้นะ ว่าเป็นยังไงสี่ห้องนะครับ ครับเดี๋ยวครูนะครับก็จะมาสาธิตนะครับ การสอบทั้งสี่ห้องให้ดูนะครับ มาเริ่มกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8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 ครับลักษณะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แต่ วันนี้ ครูไม่ได้พาลำโพงมานะครับ วันสอบจริงจะมีลำโพงแล้วก็ใช้เพลงเดิมนะครับ เพลงไทยนะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ โดยพวกเรานะครับจะต้องฟังเพลงให้ได้นะจับจังหวะเพลงให้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าสอบนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ